ดำเนี่ย น้องดำเนี่ย น้องดำขนมลูก
ฉะนั้นถือว่ามีเวลาปฏิบัติ
ขนม
เก็บเกี่ยวอารมณ์เล็กน้อย ไม่ต้องรู้มากหรอกเล็กน้อย
อืม
รู้ว่าคนเรา
วันนี้ไม่เจอพี่เสือเลย เจอแต่น้องดำ น้องดำนี่น้องดำกับน้องแก้ม
ของที่ไม่มีแก่นกระดูกก็ไม่ใช่แก่น ผักได้ ผักได้
ไม่ค่อยกินนะครับ
ต้นไม้มันยังต้องไปโค่นแล้วไปตัดต้นโอ้โหโยมเป็นเราจะทำดีแต่คนเราไม่มีรากมันไม่มีแก่น มันเป็นคนสะดุด
ไม่ค่อยกินลูก
มันไม่มีแก่นสารแต่คนเรา คนเราไม่มีแก่นสาร
อืม
เป็นแก่นสาร มันสามารถ
มาเลยครับครับมาแล้วครับมาแล้วครับเลียมือเลียมือ เลียมือเลียมืออืม อืม อืม มาเลยครับสุดหล่อ